สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NMR TV นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะช่องของเรานะคะ ก็ได้ มีช่องใหม่นะคะ ก็คือนานะรีวิวนะคะ ก็คือหนูเนี่ยก็จะมารีวิวของที่หนูได้อะไรต่างๆนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะเราก็ได้ของมาหนึ่งอย่างค่ะ ทุกคนนั่นก็คือ Adventure Tree House นะคะ นี่เลย ครับ Sylvanian Family นะคะ ใครที่เป็นคนที่ชอบ Sylvanian Family นี่นะ ก็คลิปนี้ก็น่าจะตอบโจทย์นะคะ เพราะว่า เป็นบ้านต้นไม้ โย หนูเป็นคนที่ชอบ Sylvanian มาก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 เลยนะคะ ก็ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันดีกว่านะว่ากล่องด้านในกล่องจะมีอะไรไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราขอย้ายกล้องก่อน ชืบ นี่นะคะกล่องเบอร์เริ่มเลยนี่นะคะ ทั้งกล่องนะคะ ก็ มาเปิดดูกันดีกว่าโอเค ไปเรามาเริ่มแกะกล่องกันเลย นะคะ ทุกคนเห็นหน้ากล่องแค่นี้ แต่ด้านในกล่อง พึ่ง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  พึ่ง ทุกคนคะคือมันเซอร์ไพรส์มากๆเลยนะ นี่เปิดกล่องออกมา มันมีของแถมมาด้วยค่ะ เขาบอกว่าไม่รับเปลี่ยนไม่รับคืนนะคะ เป็นน่ารักมากเลยนะคะ เก็บไว้ก่อนเนาะ อันนี้เดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อนนะคะ นี่ทุกคนใครที่ไม่รู้นะคะว่า Sylvanian เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะ ก็คือใครซื้อครบเซตนะมันก็จะเป็นแบบ city เลยนะคะ ก็คือเป็นเมืองเลยเนาะ โอเค ตั้งก่อน โอเค ตั้งแบบนี้นะ นี่นะคะมันก็จะได้แบบนี้มานะคะ ก็จะเป็นแผ่นนะคะแบบนี้เลย จะเป็นแผ่นยาวๆแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นแบบเป็นคอลเลกชันของ Sylvanian นะคะ นี่เลย แผ่นใหญ่มาก แผ่นใหญ่มากๆเลยนะคะ แผ่นนี้ก็ใครที่ชอบก็นี่เลยแผ่นนี้ ใครอยากสะสมก็ลองไปซื้อกันดูได้นะคะ ก็มีของแบบนี้เลย โอเคค่ะ เราไปลองแกะกล่องกันดู นี่นะคะ ก็คือมีของอยู่ข้างในนะ ไม่รู้มีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวไป แกะกันโอเคค่ะ มาดูกันเลย นี่กล่องนี้ใช่ไหมที่เราบอก แล้วก็ เปิดกล่องมาแล้วนะคะ ก็ เฮ้ย มีของติดอยู่ข้างบน มีของติดอยู่ข้างบน เป็นไม้ ทำลายกล่องเลยนะ ต้องทำลายกล่องนะเนี่ยคือมัน หนาแน่นจริง กล่องทำพังด้านในแต่ด้านนอกไม่พัง อุ้ย น่ารัก เดี๋ยวเอาของก่อน โอเคค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ เราจะเริ่มต่อกันเลยเนาะ นี่เลยนะคะก็คือ โอ้ยน่ารักมากเลยอะค่ะ คือเราจะต่อแบบมั่วๆอ๋อ อันนี้รู้แล้ว เห็นนี่ใช่ไหมคะ อยู่นี่ แล้วมันจะมีเหมือนแบบเท้าใช่ไหม ก็ต่อเข้าไปแบบนี้เลย ใช่ไหม ไม่ใช่ ต่อยังไง แบบนี้เหรอ ตรงนี้เหรอ ไม่ใช่ อ๋อ งั้นเราต่อนี่ง่ายก็คืออันนี้ค่ะ มีอยู่หนึ่งเท้า นี่เลย ชิงช้านะคะ
เหมือนวะ
มันก็ต่อง่าย อันนี้นะคะก็คือนี่ เราจะต่อตรงนี้ เห็นไหม มันจะมีเป็นรูๆแบบนี้นะคะ เราก็จะต่อขึ้นไปเลยแบบนี้ ป้องเร็ว นี่เลย น่ารักมากนะคะ แล้วเราก็ต่อด้านหลัง โอเค ต่อด้านหลังเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ หลังจากนั้น เรานะคะก็จะเริ่มในการ
เอาดีๆ
ต่อ
ดีกว่า
<laughs> ก็ต้องต่ออยู่แล้วนะคะ เรานะคะก็จะเริ่มในการทำนี่นะคะ
ไม่
เราต้องเอาไว้อยู่ระหว่างนี่เลย เราต้องเอาไว้อยู่ระหว่างนี่นะคะ มันจะมี
ยังไม่แพง
รูอย่างนี้เห็นไหม แล้วก็มันจะมีรูแบบนี้ค่ะ แล้วมันจะมีแบบรูแบบนี้นะ รูแบบเนี้ย แล้วเราก็เอารูที่มีตรงนี้ค่ะ รูที่มีแบบเนี้ย สอดลงไป แล้วก็กดลงไป
นี่ก็นั่นก็ไทยก็ดีกว่าใช่ไหม
นี่ได้แล้ว
เออ
มาต่อกันนะคะที่ นี่อ๋อความจริงอันนี้เอาไว้สำหรับโมสไลเดอร์เหรอ ไม่รู้นะเนี่ย และอันนี้ค่ะ ชิงช้านะ ก็อยู่นี่เลย อยู่ตรงไหนเอ่ย อ๋อ ชิงช้าอยู่นี่ค่ะ ชิงช้าอยู่นี่หรือเปล่าว่าอยู่ไหนว่าชิงช้า อ๋อ นี่ไงชิงช้าตรงนี้ มันจะมีรูที่ตรงกับชิงช้านะคะ ก็คือรูนี้ เห็นไหมนะ รูเนี้ย รูที่เราจิ้มอยู่นะคะ แล้วมันก็จะมีรูแบบนี้ เรานะคะก็จะใช้การ เสียบนะคะ เสียบชิงช้าลงไป มันก็จะกลายเป็นแบบนี้ อุ้ยมันก็จะน่ารักแบบนี้นะคะ แล้วเวลาหมุนก็ เฮ้ยน่ารักน่ารักน่ารัก เอ้ย ให้100เต็มเลยนะ
อะไรนะลูก
มันน่ารักที่สุดเท่าที่เคยมีมาแล้วอะ นี่นะคะ และอันสุดท้ายก็คืออันนี้นะ เราก็จะวางไว้ด้านบนชิงเสร็จแล้วบ้านต้นไม้ของเรา ใหญ่มากๆเลยนะคะ และเรานะคะจะมาดูของแถมนะคะ ที่ทางซิลเวเนียเนี่ยจัดให้นะคะ เพราะพ่อหนูขอลดราคาแล้วเขาหมั่นไส้เขาก็เลยให้อันนี้มา ก็คือเป็นสินค้าของเล่นนะคะ แล้วก็ เสริมทักษะแล้วก็จินตนาการ ลองแกะดู ลองแกะดู
ไม่ยอม
ลองแกะดู โห เขาแบบ ทำแน่นมากๆอะไรนักหนาครับเนี่ย โอ้โห อะไรอะ อะไรอะ ทำไมน้องนิ่มอะ น้องคือตัวซิวเนี่ยน้องมันไม่เคยเห็นทุกคนคือมันแบบเหมือนแบบมีผ้าคลุมด้านหลังในนะ คือแบบ เฮ้ย มัน texture เหมือนกับตัวซิวเนียเลยค่ะทุกคน นั่นนี่คืออะไร มันทำอะไร คือเข้าใจไหมเราอ่านจีนไม่ออกอะ เข้าใจไหม จิ้มดูตูดน้องอย่างนี้เหรอ ไงอะ กด เขาเล่นกันยังไงอะ ไม่เข้าใจ คือเขาให้มาเฉยๆเหรอ เขาบอกว่าฝึกทักษะนะคะ
โควิดรอบแรกรวยโควิดรอบสองโควิดรอบสามเลย
อันนี้มีเอาไว้ทำอะไร ขุดหาของเหรอ
ยังมีรอบสี่เลยกลัวแล้ว
เขาบอกให้ open ค่ะ open ยังไง open แบบนี้เหรอ เฮ้ย เขาบอกให้ open แล้วก็ open น่ะ เนี่ย เขาบอกให้เปิด ทุกคน open แล้วมันเป็นอย่างนี้ คืออะไร ให้เราพิมพ์โค้ดหรืออะไร คือมันไม่มีอะไรเลยค่ะทุกคน นี่ คือมันเป็นแค่นี้อ่ะ เขาบอกให้ open ใช่ปะ เขาก็เปิด open นะ พอหนูเปิด open เสร็จปุ๊บมันขึ้นแบบนี้ เขาบอกให้ไปติดตามอ่ะ ก็คือเอาไอตัวนี้มาเล่นเป็นตัวชวนหยานได้ เฮ้ย แต่ว่าไอตัวนี้มันดีอย่างหนึ่ง คือมันอยู่ได้พอดีแบบนี้เลยอ่ะ แล้วก็แบบนี่นะคะ ลองไม่ เอาเฮ้ย น้อง น้อง อย่าเพิ่งตก น้องเอาก่อน แล้วก็เอาลงสไลเดอร์นะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่ใช่ไหม สไลเดอร์อยู่นี่นะ หันมาหน่อย หันมาหน่อย แล้วก็ลงสไลเดอร์แบบนี้เลย ก็มาอยู่นี่ กดไลค์ให้เลย คือมาของเขาดีจริงนะคะ ทุกคนแบบดีจริงๆ ดีมากๆเลย พูดจริงๆ หนูคือลาพันเซล ลาพันเซลนะคะ ลาพันเซลออกโรงนะ เราสามารถเอาของมาวางได้นะ อันนี้ก็คือลาพันเซล มีลาพันเซลกี่ตัววะเนี่ย นี่นะคะ ลาพันเซล เนาะ คือมันดีมากๆเลยนะคะอันนี้คือใครที่แบบ เอ้ย เอาเฟอร์นิเจอร์มาวางก็ได้นะ คือ เดี๋ยวเราเนี่ยจะทำเหมือนแบบเป็น city ก็ได้นะคะ มันสามารถทำเป็นเมืองได้ด้วยเนาะ นี่ลองให้น้องนั่งดูไหมเออ ลองให้น้องนั่งดู ลองให้น้องนั่งดู น้องนั่งบนชิงช้าแล้วนะคะ ตอนนี้นะ นอนนั่งบนชิงช้าแล้วนะคะ แล้วก็เราจะเริ่ม หมุนลง หมุนลงว้าย ชิงช้าไร้ประสิทธิภาพ หรือคนเล่นไร้ประสิทธิภาพนะคะ นี่ทุกคนมันดีจริงๆนะคะ ใครชอบนะ ก็ลองไปดูนะคะ โอเคค่ะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้นานาด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าในช่อง NMR TV ไว้เจอกัน บ๊ายบาย